ชุดลูกเสือ ถ้าพูดถึงชุดลูกเสือเนี่ย ชุดลูกเสือเป็นเครื่องแต่งกายที่มีอุปกรณ์การแต่งกายเยอะมาก เยอะแค่ไหน มาดูกัน ชุดลูกเสือเนี่ยจะประกอบไปด้วยรองเท้านักเรียน คือรองเท้าสีน้ำตาลทั่วไปนะ แล้วก็ถุงเท้าลูกเสือ ถุงเท้าลูกเสือก็จะต้องมีพู่ จากนั้นก็จะมีกางเกง กางเกงนักเรียนทั่วไปนั่นแหละเออ แล้วก็จะมีชุดลูกเสือ แล้วก็เพิ่มสีสันให้มันโดยการใส่ผ้าพันคอ เมื่อมีผ้าพันคอแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีวอกเกิลเท่านั้นยังไม่พอ มันก็ต้องมีอินทนูเอามาประดับข้างหัวไหล่เพื่อส้นตีนเลยไม่รู้ จากนั้นมันก็ต้องมีหมวก หมวกก็ต้องมีหัวเสือ หัวเสือเล็กๆอ่ะแม่งต้องซื้อมาใส่ด้วยยัดเข้จากนั้นเราก็ต้องมีเชือกนะฮะอยู่เคียงข้างกาย แล้วก็ไม้งามปะโคตรเยอะ คือมึงจะเยอะไปไหน ถ้าเป็นไปได้นะ สิ่งที่อยากจะเอาออกอันแรกเลยคือผ้าพันคอ คือไอตัวนี้มึงเอาออกไปเลยนะไอตัวผ้าพันคอไม่เท่าไหร่เว้ย คือไอวอกเกิลเนี่ย คือกูต้องซื้อทุกอาทิตย์อะแม่งไม่หายก็หักแม่งมีอยู่สองอย่างเนี่ย และไอสิ่งต่อไปที่ควรเอาออกอย่างมากเลยนะ ก็คืออินทนูกับพู่ฮะ คือไอสองตัวเนี้ยแม่งใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเว้ย นอกจากจะเอามาลกหูลกตาเอามาติดหัวไหล่กับอ่าหน้าแข้งกูเนี่ย แม่งแล้วราคาก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะ อย่างไอ้พู่เนี่ยแม่งคู่ละสามสิบซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร และก็จะมีอาวุธคู่กายของเราฮะนั่นก็คือไม้งามนะครับผมไม้งามหรือไม้พองที่เราเคยใช้กันเนี่ย แม่งกูต้องพกมาโรงเรียนแล้วก็เอามาไว้ที่โรงเรียน พอถึงคาบก็ต้องวิ่งไปเอาพอวิ่งไปเอาเสร็จทำอะไรเข้าคาบปุ๊บเอามารวมกัน แค่เนี้ยประโยชน์ของไม้งาม อยู่ในคาบก็ไม่ได้เอาไปใช้ทำส้นตีนอะไรเลย แต่ถ้าไม่เอาไปก็จะโดนทำโทษ คือเพื่อ หรือว่าจริงๆ เครื่องแต่งกายของลูกเสือเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์มากก็ได้นะ แต่ผมแค่หาไม่เจอเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบายจ้า เฮ้ย